สวัสดีทุกคน วันนี้ฉันจะพามาตัดกล้วย ตัดปีกล้วยก่อน ว่าสิมาตัดยามใดก็ลืมเอามีดมาจักเมื่อกี้ก็ย่างตั้งสามรอบก็สิได้มีดมาตัดปีกล้วยปะเฮาไปตัดปีกล้วยกัน มื้อนี้อากาศร้อนร้อนมื้อวานก็ร้อนเด้ ตัดซ้ำใดตัดซ้ำนี่ติเหรอ อุ๊ย โอ้ยยางย่อยยางย่อยใส่หัว ยางย่อย อีสิพาไปเบิ่งไกลๆตัดออกแล้ว สายนับเบิ่งกันนะว่ามีจักหวี หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาคือหวีใหญ่แท้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองหวีพุ่นล่ะพี่น้องจ้าหวีบักหวีหวีบักใหญ่หนึ่งแต่ละหวีกับ พุ่นน่ะจักว่าจักหน่วยบุ ใหญ่ใหญ่แหมเครือนี่ตั้งแต่มีต้นกล้วยมาตั้งแต่ มีกอกล้วยมามีเครือนี่ละใหญ่คัก แต่ว่า จ้อยจ้อย หน่วยจ้อยจ้อยหนึ่งหน่วยน้อยๆหนึ่งที่ยิบเลยเมืองแน่กล้วยหอม แต่ว่าแซ่บแซ่บเด้เพิ่นหวานหวานหวานหอม แต่เป็นหยังคือจอยแท้คือบ่อ้วน คือบ่อ้วนคืออยู่ในห้างหึ ดอกกล้วยตัดออกมาบางหัน อันนี้มันเป็นดอกกล้วยหอม ฉันเคยเอาไปเฮ็ด กินอยู่เด้ แต่ว่ามันฝาดมันขมแช่น้ำเกลือก็บ่หายบ่แซ่บ บ่ฮู้สิเฮ็ดจั่งใดกินเสียดายเสียดายดอกบักใหญ่ ผู้ใดมีวิธีเฮ็ดบ่ให้มันขมบ่ให้มันฝาดแบบ อยากกินอยากกินแกงหัวปีใส่ไก่ใส่หยังคือบ้านเฮาแหมจ้า หมกก็แซ่บหัวปีน่ะฉันอยากกินแต่ว่าฉันเฮ็ดบ่เป็น ผู้ใดรู้วิธีบอกฉันแหน่ <laughs> เอาไปเฮ็ดกับข้าวแหมหัวใหญ่ใหญ่อ้วนคัก แน่นปึกๆเลย ผู้ใดเฮ็ดแนวกินเป็นบอกฉันแหน่หัว ไอ้ปีกล้วยหอมเนี่ยเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิบ่ขม